ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนปลายเดือนมีนาคมครับ อากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็ ภูมิอากาศค่อนข้างแล้ง แล้งมากๆปีนี้ จะสังเกตได้ว่าต้นไม้จะถูกเผา แหล่งปลาที่อุดมสมบูรณ์ก็ ลดน้อยลง อยู่ไหมอยู่ไหมนี้ อยู่ไหมครับ ย้ำขนาดนี้ไม่อยู่ให้มันรู้ไป ตีนโต sos ฮะ ชะโดดำ ไซส์นี้ก็ไม่ใหญ่มาก3 กิโล โอ้โห ไม่เลี้ยงฮะ ต้องพูดกับเขานิดนึงครับเพราะว่า ไม่เลี้ยง มานี่ลูก ไปไหนแล้วครับ สอง เอามาปากไหมดูเป็ดก่อน3 กิโลฮะ2 กิโลครึ่ง3 กิโลประมาณนั้น โอเค ไม่พลาดครับ ตีนโต sos ฮะ กับชะโด สวิง ขอสวิงหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วางกล้องไว้ก่อนนะโอเค ปลาไม่หลุดหรอก โอเคครับ เช้านี้ทักทายกันเบาๆ โอ้ yes sir yes ช้อนก็ต้องช้อนจากหางขึ้นมานะครับ เพราะว่า ตาเบ็ดเราถ้าเกี่ยวตาข่ายแล้ว ปลามันดิ้นหลุดได้ นี่ไง ว้าว3 กิโลฮะ แน่นอน กับชะโด ชะโดทาง ไซส์ประมาณ3 กิโลครับ2 กิโลครึ่งถึง3 กิโล กัดตีนโต sos ฮะ กัดแล้ววิ่งก็เสร็จได้เลยไม่ต้องไปส่งมัน เต็มปากครับหมายก็เป็น มีหญ้าอยู่ชะโดน่าจะเข้าไปกัดรังประมาณนั้นนะฮะ น่าจะเข้าไปกัดรังจับคู่ละ นี่เศษหญ้าลงมาแล้วก็ดิ่งเข้ามาหาหุบเลย ดูครับ สะใจจริงๆฮะ เต็มปากเลย วัดเหยื่อประเภทนี้ต้อง จ้วงที่ถี่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันเข้าปากค่อนข้างยากหน่อย แต่กัดเต็มๆอย่างนี้ไม่มีพลาดฮะ ในอย่างคาโร่ตัวใหม่ของ sos ฮะ สุดยอด กล้าเข้าหาใจครับ ชะโดป่า อย่างดีมากฮะ โอเค เดี๋ยวให้เขาฟื้นก่อน ไปแล้วครับ โอเค เจอกันใหม่นะ ถ้ามันกัดเต็มๆเราวัดได้เลย พวกนี้ไม่ต้องส่งมาก เพราะว่าเรา
ต้องวัดได้เลย
ส่งเยอะเกินไป ใช่แล้วก็ปุ๊บเราวัดก็ต้องวัดที่หน่อยพวกนี้ เอา
เมื่อวานปลายเป็นปลายกระตุก
ใช่
เลยยังไปสูง
ให้เขาคลายหมดเลย ไปลุย